สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับอาจารย์เมลี่นะคะ ในวันศุกร์ที่ 1 มีนา 2562 วันนี้ใครไม่สแกนนะ วันนี้นะวันลอตเตอรี่ ออกนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อกันหรือยังคะเพื่อนๆเพื่อนๆชาวตักศิลาโหราคะ ซื้อกันหรือยังกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ากดติดตามนะคะ คุณจะมีเลขสวยรวยมากทุกๆวันนะคะ วันนี้สแกนกันหรือยังคะยิ้มหรือยังคะยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ รวยรวยรวย รวยและสวยมาก รวยและเลิศมาก รวยและเงิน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 ค่ะนะคะค่ะนำความโชคดีมาให้นะคะค่ะเพื่อนๆค่ะ วันที่1แล้วนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ วันที่1นี้คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรในเดือนนี้ อะไรที่ในเดือนกุมภาที่มันไม่ดีที่อาจารย์มิลลี่บอกว่าวันที่ 28 ลองนั่งคิดดูนะคะ อะไรที่มันไม่ดีสำหรับชีวิตเรา เราทำอะไรไม่ดีกับใคร หรือว่าใครทำไม่ดีกับเรา ให้อภัยนะคะ ค่ะ อย่าไปคิดโกรธแค้นเครียดแค้นเลยค่ะ คนที่เป็นทุกข์คือเรานะคะ เขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าเราโกรธเขาอยู่ หรือเราไม่ชอบเขาหรือเราไม่อะไรเขาเนี่ยนะ เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์รู้เลยค่ะ ถึงเขาจะรู้แต่ไม่ใช่ความทุกข์เขานะคะ คุณอย่าลืม ความทุกข์อยู่ที่ใจ ทุกข์ในอก นรกอยู่ในใจ จำคำนี้ไว้นะคะ ทุกข์อยู่ในอก นรกอยู่ที่ใจนะคะ คุณโกรธใคร คุณเกลียดใคร คุณไม่ชอบใคร คุณลองทำดูสิคะ ว่าเฮ้ย ไม่ใช่มีผลกับชีวิตฉัน เงิน เท่านั้นมีผลกับชีวิตฉันจริงไหมคะ ถ้าเรามีเงินเราสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ อาจารย์เมลี่ไม่ได้ให้ คิดงกเงินนะคะ แต่ถ้าคุณมีเงินหรือมีเงินไปปลดหนี้ปลดสินได้ คุณก็เลิกทุกข์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไปทุกข์อะไรกับคนที่เขาไม่ชอบเรา หรือใครที่ด่าเรา ใครนินทาเรา ถามว่าฉันเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกและคุณดีจริง คุณจะไปแคร์อะไรคะ จริงไหมคะ คุณจะไปแคร์ทำไม คุณก็คิดว่าในเมื่อฉันเราอาจจะสวยกว่าเขาไงคะ สวยเลิศนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงอิจฉา จริงไหมคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งมันไปเถอะค่ะ เดือนใหม่วันใหม่แล้วนะคะ รับแต่สิ่งใหม่ๆนะคะ เลขสวยรวยมากของเรานะคะ วันนี้เนี่ยวันที่มีโชคมีลาภนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันศุกร์นะคะ วันจันทร์วันอังคารวันศุกร์มีโชคมีลาภมากกว่าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ซื้อยังคะ บ่ายนี้ออกแล้วนะคะอย่าลืมนะคะช่วยเหลือรัฐบาลกันเลยค่ะนะคะช่วยเอาภาษีของเรานี่แหละค่ะเอาไปให้รัฐบาลช่วยกันนะคะค่ะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขสวยรวยมากประจำวันศุกร์ที่1มีนาคมนะคะคือเลข15348ค่ะ15348ค่ะนำไปใช้ค่ะ นำไปใช้ซื้อ หมายเลขโทรศัพท์ใหม่บ้านใหม่รถใหม่ลองดูนะคะวันนี้วันเฮงค่ะ <coughs> โทษค่ะขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะค่ะอย่าลืมนะคะ15348ค่ะ1คือพระอาทิตย์นะคะ5นะคะเป็นพฤหัสค่ะค่ะ3นะคะเป็นอังคารค่ะ4นะคะเป็นพุธค่ะ8นะคะเป็นราหูค่ะใครอยากมีโชคมีลาภนะคะเอาไปใช้ค่ะ15348ค่ะ15348เน้นย้ำค่ะวันนี้โชคดีทุกคนนะคะ รวยรวยรวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะเพื่อนๆโชคดีมีชัยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะตักศิลาโหรารู้จริงเรื่องดวงค่ะนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เฮงๆรวยๆนะคะ